พิพิธภัณฑ์ไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทรเกษม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทรเกษม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมคือพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าครั้งกรุงศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์และใช้เป็นที่ประทับเมื่อเสด็จแปรพระราชฐาน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ใช้เป็นศาลาว่าการเมืองกรุงเก่า พระยาโบราณราชธานินทร์ พรเดชคุปต์ สมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่า ได้รวบรวมโบราณวัตถุมาเก็บรักษาไว้ณที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ต่อมาพุทธศักราช 2447 โปรดให้ใช้เป็นที่ตั้งอยุธยาพิพิธภัณฑสถาน จนถึงพุทธศักราช 2479 จึงเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทรเกษม ปัจจุบันได้มีการบูรณะและปรับปรุงการจัดแสดงตามอาคารต่างๆ คือพระที่นั่งพลับพลาจตุรมุข จำลองเป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 4 ประกอบด้วย ท้องพระโรงกลาง ตั้งพระแท่นออกว่าราชการ ห้องพระบรรทม ห้องสงฆ์จัดแสดงอ่างสรงพระพักตร์แบบยุโรป พระที่นั่งพิมานรัตยา เป็นพระตำหนักสองชั้น จัดแสดงพระพุทธรูปสมัยต่างๆ ที่พระยาโบราณราชธานินทร์รวบรวมไว้จากบริเวณเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา พระพุทธรูปส่วนหนึ่งที่พบในพระพาหาซ้ายของพระมงคลบพิตร พระพิมพ์แบบต่างๆ ที่พบจากกรุพระปรางวัดราชบูรณะ และเทวรูปสำคัญ อาคารมหาดไทยที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 6 เป็นที่จัดแสดงโบราณวัตถุประเภทประณีตศิลป์ เช่น ตู้พระธรรม เครื่องถ้วยเบญจรงค์ เครื่องถ้วยจีนหายาก อาวุธโบราณ พระที่นั่งสัปปคับพร้อมปืนหลังช้าง รวมทั้งเครื่องใช้ในวิถีชีวิตริมน้ำ ที่ระเบียงอาคารตั้งประติมากรรมรูปเคารพสำคัญ เช่น พระพิฆเนศซึ่งเป็นเทวรูปรุ่นเก่าร่วมสมัยทวารวดี